ค่าครองชีพสูง ดันแฮชแท็กแพงทั้งแผ่นดิน ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ดูเหมือนว่านอกจากปัญหาโควิดระบาด ตอนนี้คนไทยยังต้องรับมือกับวิกฤตค่าครองชีพพุ่งสูงด้วย ปัญหานี้กระทบไปทั้งประเทศ ถึงขนาดที่ดันให้แฮชแท็กแพงทั้งแผ่นดิน ติดเทรนด์ในทวิตเตอร์โดยยอดคนทวีตกว่า เก้าหมื่นหกพัน ครั้ง ราคาสินค้าที่เพิ่มสูงนี้ไล่ตั้งแต่เนื้อหมูที่ปรับขึ้นอีกกว่ากิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ราคาขายตอนนี้กิโลกรัมละกว่า สองร้อย บาท ไข่ไก่ปรับราคาล่าสุดเพิ่มอีก ฟองละ ยี่สิบ สตางค์ หรือแพงขึ้น หก บาทต่อแผง รวมถึงค่าไฟฟ้าที่มีมติให้ปรับขึ้นราคาอีก สิบหกบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ต่อหน่วย ไม่นับรวมที่จ่อขึ้นราคาอีกหลายอย่าง เริ่มตั้งแต่ก๊าซหุงต้ม แอล พี จี ที่มีมติยกเลิกการตรึงราคา สามร้อยสิบแปด บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัม และเตรียมปรับขึ้นราคาแบบขั้นบันได เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังไม่นับรวมเรื่องราคาผักที่สูงต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา หรือราคาน้ำมันที่ยังผันผวนต่อเนื่อง แม้จะมีมติให้ตรึงราคาดีเซลไว้ไม่เกิน สามสิบ บาท แต่ราคาน้ำมันอัปเดตล่าสุด ดีเซลแตะที่ ยี่สิบเก้าบาทแปดสิบสี่ สตางค์ ส่วนแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบห้า ราคา สามสิบเอ็ดบาทแปดสิบแปด สตางค์ และ สามสิบสองบาทสิบห้า สตางค์ตามลำดับ เกิดเป็นคนไทยในยุคนี้ต้องอดทน ค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้นสวนทางกับค่าแรง คำว่ากินดีอยู่ดีในยุคนี้คงมีแต่ในนิยาย ส่วนชีวิตจริงคงต้องปากกัดตีนถีบ ทางที่ดีคือการวางแผนใช้เงินให้ดี เพื่อให้มีปัญหาตามมาน้อยที่สุด